ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องบ่าวแอร์เมียเขือ Channel ครับ บรรยากาศฝนตกครับผมมากินข้าวเช้านำกันครับ บรรยากาศนำครับ ผมไม่ได้กินน้ำเก่าแล้วครับผมผมกินมาแล้วบรรยากาศก่อน ก่อนก่อนเหตุงานครับผม คือมาห้ออะไรกันเตรียมเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยเลยครับแล้วก็มากินพักเบรกมากินข้าวจังกินข้าวจักหน่อยครับ ไปบรรยากาศกินข้าวนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องบ่าวแอร์เมียเขือเลยครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ
ฮอนทองวาบาบฮอน
ก็จะแม่
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ทองฮอนทองวาบาบ
มาเลยครับกินข้าวครับ
เอ้ย
กินข้าวไม่มาครับผม ตะลุมจองไผ่ไปยักษ์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออให้กดแชร์นะครับ
เออ
วันนี้กินข้าวครับพวก
เออ
ตอนเย็นจะกินเหล้าครับผม
เอ้ยฮอนทอง
ก็วันสุดท้ายครับก่อนประกาศพรบครับ
เออ
ออกจากบ้าน
เออแล้ว มันมีผลต่างอะไรบ้าง
เคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
ถ้าห้ามออกจากบ้านตอนนี้
ใช่
เซเว่นก็ปิดเลยเนี่ย
อืม
ยังไม่รู้
บุคคลอันตรายบุคคล
เกี่ยวใคร
บุคคลบุคคลอันตราย
อันตราย
ใครเกี่ยวใคร ไม่รู้ เออไม่รู้
กินกินข้าวกินน้ำได้ก็มีแห้งกันแหละ ตามเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาไข่ต้มไปโดนนุ่นเลยดิ
อ่ะพี่หนุ่มมาบ่
ว่า
ลาละ
ไปเก็บเห็ดมันบ่
เราแค่มากินนมมาเถอะ
จากเห็ดเห็ดที่เราว่านะก็แพงเลยไอ้บ่เคยกินเด้อ
ไม่อย่าง
ยังโลละสองร้อยสามร้อยบ่ได้หาเห็ดอ่ะนะฮะ
โอ้
จะเฮ็ดไปสั่ง บ่รู้คือกันเรื่องนี้
อีกเก้าภาพอีกเก้าภาพ ลงไปครับผม กินเลยครับ
แถวเฮือนเราไปตาเฮ็ดปวกหลายเนาะแถวนั้นโอ้
กินได้แล้ว
ซื้อมันมากักตุนมาเลยสามแพ็ค
ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วกักตุนเลย
ดูเอา
สรุปว่าแมคโครปิดอยู่บ่อันมื้อนี้ฮะ
จะลง
เออ
เมื่อวานบ่ได้ปิดเลย
กักตุนโชคดีมาก
ไม่ปิด
เขาปิดหมดแล้ว
ผมไม่ได้ปิด
เมื่อวานบ่ได้ปิดเลย
ไม่ บ้านแม่
เขาปิดหมดแล้ว
ก็สี่เก้าไซส์
ปิดครึ่งนึง
ปิดแค่ ปิดแค่อะไรพวกกันนะบ่
เขาก็มีนาเลยนะ
โซนอาหารสดเปิดเหมือนเดิม
ต้องหันไปดำนา
เออใช่แต่บิ๊กซีน่ะมุมอาหารน่ะปิด
ก็มีนาอยู่ไม่กี่ไร่เองแต่ว่าปลูกไว้กินเองในบ้านทั้ง
เออ
ก็นั่นแหละ
ปีอะนะ
ก็ต้องหัดไปดำน้ำแล้ว
อาหารสด
ก็เจ๋งอะ
มะเขือมาทำเลย ไม่เอา
ปลูกไฟอยู่บ้าน
อ่ะพี่โจมากินข้าวมากินข้าวไหม
เอาเลยเอาเลย
โอ้ แก้แล้วแม่มกไปสั่งกันนี่
หลายแล้ว
มันหลายแล้วบ่
แซ่บเนาะ
กินไว้กินตอนเที่ยงครับ
เริ่มเที่ยง
กินตอนเที่ยง
อืม
มาเลี้ยงจี้ซุกแล้วยังจะโจมากินแล้วแม่
ก็ได้ดี
ฮะ
โลละร้อย
อุ้ยโลละร้อย
มือว่าคืออุ้ย
เดี๋ยวค่อยไปหาลิตเอาก็ได้
อยากอยู่บ่อยากอยู่บ่ ไม่อยากเนาะ
เดี๋ยวเอาแบบ
สั่งเนี่ยตามหนึ่ง
สั่งมาถมที่วะ
ไปตัดอยู่บริบทสามสิบห้านาที
สั่งมาถมที่วะ
นานเลย
ไม่ร้อนไหม
กินมาแต่เงาเขาไผ่
เอาเงาเข้าไป
เป็นปุ๋ย
เป็นเป็นลายว่าปีนี้โจโจ บลาย
ลายลายก็มีลายอยู่
ลายกับปีกายอยู่
สามสี่ชั่วโมง
ปีกายเนี่ยโคตรโคตรแพงเลยปีกายเนี่ย
สวัสดีไอ้
เฮ้ยกลับบ้านไหม
<laughs>
นี่เราเอง
ปลอดภัยพี่ปลอดภัย
นี่เราเองอยู่
เอามัวใส่มามือไหนฝนตก
โอ้ย บักบักนั้นมันยังไปกินเหล้าอยู่วะสามทุ่มวะ กินเหล้าวะ
เขาโซโล่เขาปล่อยโซโล่เขาจะบอกเขาว่าได้ไปดูโอเมื่อคืนในสามทุ่มนะบักนะฮะ
ฮะ มัน สถานการณ์แบบนี้มึงยังเห็ดสุ่มเสี่ยงอยู่ว่าต้องให้มันมาเห็นงานเป็นอย่าง เฮ้
เขาเขาว่า
โจ
มันออกไปรถ
ฮะ
มันออกมาไหนมันออกไปรถ
เขาเขาโซโล่เหรอเมื่อคืนไม่หรอวะสามทุ่มนะ
ก็บอกแล้วบอกคุยกันหัวหน้าหัวหน้าไล่มันออกมาแล้ว
ไม่ได้ไปดูโอเหรอวะ เออ
คือสถานการณ์เขาให้อยู่บ้านนะทำไม
ไปไปเมียโทรมาแล้ว
ไป สแต็กเหล้าอ่ะ
Work from home
มันจึงไดกันแน่
ไป
บ่ได้ว่าเขากินแค่ต้านโควิดไงพี่หมูกินเหล้า
ฮะ
ฮะ
ไง ต้านโควิดไงให้ใจบอก
อะไรนี่
ร้านนี้เหรอไม่รู้
อ่ะ แซ่บแซ่บ
มันเป็นของร้าน
หน้าตา
มันไม่ใช่ชื่อพ่อหรอก
อะไรในประแดกบองเจ้าบอง
อืมเก่าสิน้ำพริกนรก
อ๋อ น้ำพริกอ๋อน้ำพริกนรก
ครับ
น้ำพริกนรกเนี่ย เราก็ คนนรกเลย
ไม่รู้ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นจริง คุณกาย
เอ๊ะอัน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 
คุณกาย
อันเอ้ย
คุณกาย
ดูแลพ่อหน่อยนะพ่อนะ
คุณกาย คุณกาย
ไอ้สัตว์ไม่น่าจับเลยยกมือด้วยเมื่อกี้
โล้นมาดิ
ไป
ต้องแอปต้องแอปทำเป็นไม่รู้สึก
เฮ้ยได้กินข้าวก่อน
เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนนะ
กินข้าวก่อน
อืม
มาสบายสบาย
เนี่ย
เขาเอา
โอ้ย
ไข่ไปต้มในไมโครเวฟ
นี่บายบายแม่
ไปลูกไปลูกไปลูก
บายแม่หรือบายลูกบายจังบาทสปอเดี๋ยวอยู่
นี่สไตล์
โอ้
อะไรสไตล์ต้มไม่กิน
ตั้งแม่นคือคือเสี่ยวเนาะ
โอ้
ระเบิดระเบิดในไมโครเวฟเละเทะหมดเลย
มันติดเรื่องแล้วก็
ว่าไง
ว้าวว้าวดีขนาด
ฝนตกมาได้เลยจากบ่ายเดียวเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตามบ่าวันคนด้วย
บรรยากาศมันได้บ่ฝนตกมาได้เลย
อืมไม่เอาตัวไม่ใหญ่ พี่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอันนี้มาด้วย แมวอะไรวะ
การการข่าวเศร้าครับผม
แมวเกาหลี ที่มันหัวตกเอามาจากคู่
เออหมาอะไรวะพี่พัน เขาเรียกว่าหมา
หมาวัดปะ แคมเปอร์สปีชีส์ แมวเปอร์เซียนั่นขายได้แล้วนะไอ้สามตัวนั้นแต่ว่า เก็บตัวเมียไว้ทำพันธุ์ ลูกมาสองตัวตัวผู้ขายไปแล้ว หน้ามันเริ่มน่ารักดี
กินข้าวตอนเช้าครับบรรยากาศครับฝนตกครับฝนตก ตอนนี้ฝนฝนตกครับตอนเช้าครับ กินข้าวพร้อมฝนตกตอนเช้าพร้อมครับตอนนี้ เฮ้ยบักเตะ กินข้าวกินน้ำครับ ฝนมันมามาตกตองเฮ็ดงานครับฝนครับผม ตกอีหลี ตอนมาก็ตกเลย มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับมานะครับเออ เอาเนยกินมาม่าทำไม
อ๋อมันช่วงนี้ครับเออใกล้สิ้นเดือน <laughs> ช่วงปลายเดือนครับปลายเดือน
จำไปเดียว
ตับจ่า รอบจางครับใช้เงินไปทุกเดือน
ไม่เขาเขา เขาเรียกว่าอาหารกักตุนไง
ช่วงนี้ช่วงกักตุนครับจะเข้าสู่พลกรแล้ว
ไม่ได้ว่าแต่เจ้ายัง ซื้อไข่มาตั้ง <laughs> ตุนไว้มาม่าถึงไว้คือกันอะไรเนี่ย
ก็บูมกระสุนบวก
เนี่ย
กระสุนล้าวบูม
แค่ตุนเรา
เจ็บ
ว่า
ดีแล้วยังรับอยู่ที่วันหน่อย
แต่คนยังผ่านเลย
มึงเล่าเนี่ยบ่ได้หุ้มมือนะฮะเขาใจแบบพุกฮะ
ก็ไป ฝนก็ตกเอ้ตอนเช้า
มันธรรมดาเจ้า
เออทุกแบบเศร้า
มันธรรมดาเจ้าอยู่แล้วถ้ากินเหล้าเป็นแบบนั้น
นาน
มันค่อยบ่ได้กินดี
เออ
ป้ามาจะบอก
เออเออวัดเวลาวัดแอลกอฮอล์เวลา
กลับคืนบ่ล่ะ
ฮะ ไปยืนมือน้ำของเขา
วัดแอลกอฮอล์ล่ะ
เอาเจ้ากิน
โอ้แอลกอฮอล์ก็เป็นศูนย์แล้วตอนนี้ฮะเลือด
เออ
แต่ในเลือดบ่รู้เลือดข้นก็ยังเดียวนี่ฮะ
เลือดข้นอีก
เลือดเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เลือดบ้าโลก ตายว่ะเพื่อน
เอาที่เหลือแอลกอฮอล์แล้ว
หยดลงน้ำนี่หายวุบเลยเลือดเลย
โอ้ย
ผมเป็นก้อนผมเป็นยังเลย
ว้าวคือกระดาษ
ต้องล้างมือเลยบ่
ต้องล้างมือเลย พอพอจะยดลงน้ำจะโลกดีๆมั้ยแอลกอฮอล์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่จ้ะ
หยดลงน้ำเป็น
ไม่ได้เอาไก่
ละลายเลย
โควิดบอกกล้าเข่าเลยโควิด
เออข้าวเลย
แค่ถึงเบิ่งมันเบิ่งบ่ได้มันกะลีกะลาแบบนี้
เออก็ได้ คนใหญ่แล้วขอเบิ่ง
เออ
ถ้าคิด
มันต้องคิดได้เลยว่าเอ้ยสถานการณ์เป็นอย่างนี้ต้องช่วยกันแม่นบ่ล่ะ
โดนแล้ว
ถ้ามันติดขึ้นมา
โดนโจมตีอ่ะเลยว่า
ข่อยติดข่อยบ่ย้านไหนข่อยย้านแต่ลูกข่อยบอกผู้เฒ่าอยู่เฮือนบอกแม่นบ่ล่ะ
อืมดู
มันเฮ็ดโตเห็นแก่โตแบบเนี้ย
ขอเฮ็ดประกัน
เอิ้นหัวหัวหน้าแล้วเอิ้นด่าเลยแบบเนี้ย
ขอเฮ็ดประกันทำไม
เฮ็ดโตแบบ คิวโบบ่แม่นมันเฮ็ดบ่ถูก ถ้าเกิดลูกติดขึ้นมาลูกเองติดขึ้นมาเองซวยนะเองทำตัวให้มันดีๆเลย
ค่อย
ยังลูกยังผมมี
ดูสะพานไปดูสะพาน
เออเออเออ
ลูกพี่
เอ็มพาฮะ
เออตัวอย่างนี้เลย
พา
อุ้ยคำนี่จื้อบ่เพิ่น
โอ้ ยพี่พี่ เรา
กินข้าวแล้วแล้ว
กำลังใจ
ต้องดูแล
กินข้าวแล้วแล้ว
กินข้าวกินข้าวกินข้าวแล้ว
ตัวเจ้าของให้ดี
อิ่มเลยกูอิ่มเลยกู
จื้อ
อันนี้แหละ
จื้อบ่เพิ่นจื้อบ่เพิ่นซะนี่
โอ้
อืม
เมียก็โทรมาแล้วอยากบ่ายฮอดเมียเนี่ยฝนตกฝนตกบ่ได้เลย
โอ้ ย นอนไง
ฝนฝนฝนตกเลยบรรยากาศได้อยากบ่ายอย่างเดียวเลยกัน
ไปแล้วไปแล้ว ใครใครใครยังมาเส้นเส้นด้วยเดี๋ยวเด้อจะได้ให้เส้นเด้อ
เอาแม่มาเนี่ย
เดี๋ยวมาเส้นนี้เดี๋ยวโยกกินข้าว
เซ็นเซ็น กินข้าว ฝนฝนตกโอ้บรรยากาศ มันจะมันจะตกแห้งๆก็บ่ตกวะจะมันตกอยู่แบบใดวะ
พอดีแล้วครับพี่หาว
ยายน้อยมึงว่าฝากไว้กับขอฝากในเด้อพี่ว่าจังไดโอ้
เออ
บอกบ่ได้ครับพี่ว่า
บักใด
เอออยากเว้าซื่อๆบักกันนั่นแหละ
บักนะบ่
เอาละพี่เอาละเอาละ
เออ
ฝากฝากเขาทำนั่นแหละแล้วก็ฝากปล่อยเพื่อนปล่อย
ลี
ว่าได้แค่ ตอนเขาให้แหละพี่เอ้ยเขาบ่แม่นเกิด
เจ้าบ่บ่เจ้าบ่บอกเราไปถอดเด้อบ่บ่ต้องฝากถอดออกเลย <laughs> ถอด
บ่แม่นพ่อกับแม่มันพ่อกับแม่มันก็ยังว่าบ่ได้
เออ
เขาว่าไง
เดี๋ยว
ว่าไปยังไงเจ้าเป็นหยังก็ปล่อยกว่า
ก็เราจะอยู่ตั้งนะมันเปลี่ยน
เออ
ไป
นะ
แล้วก็มีรันไอ้มีไอ้ถือการหน้ามอเตอร์ไซค์
ค่อยค่อยสิตัดออกเลยบ่อยู่ในคลิปข่อยคำเว้าแบบนี้
เป็นแบบลูกอะไร
อารีตีเช็ค
โอ้
มันกี่จู
เออ
ตกกระหม่อมกู
เอาจบไป
ที่
ฮะ
ลงมาเว้ย
โอ้ยพี่
มันตกคือ
วานพี่ไปกินเหล้า
กับกับตา ตาพาเมียมันไปรอคืน
ถ้าจะกดลูกแบบ ไม่ใช่แม่ก็บ่ย่านตายคนต้องไปเลย
ตกขึ้นมาได้
แล้วเจ้าแข็งแรง
เนาะพี่
ตาแข็งแรง
มันแรงค่อย
วิจิตยังมาข่อยว่า
ความตายมันรู้เหรอ
ก็เป็นหน่อย
ความตายเพียงพ่อกูแบบเนี้ย
เออคันเกี่ยวกับเรื่องงานนี่
เอ้ ย
ยังว่าพอเว้าได้อยู่
อืม
อันนี้มัน
อันนี้บ่แม่นหยังเลยบ่มีหยังเลย
ไปที่นี่ก็ดีแล้วกูก็ตาลำบากเลย
กูทำสิมันจะโทนงอกกูทำสิ
โอ้บ่ค่อยใส่ตอนหน้าเด้อข่อย
ยังมีงอกในทอนอยู่บ่ดูดิ
โอ้เมียกูถอนให้ผมว่าอยู่เจอที่
โอ้ยจนยิกไปเลยดิ
ไหว
บ่แบกบ่บอกเมียซื้อตองเด้อเอ้ยจับโตด้วย
ครับผมบรรยากาศบ่าวแอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบรรยากาศการกินข้าว ตอนเช้าครับของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับในที่ทำงานครับผม สวัสดีครับผม
ขอบคุณที่รับชมช่องบ่าวแอเมียเผลอ Channel ด้วยนะค